มีนักเรียนคนหนึ่งชื่อเป๋อ เขาไม่เคยสอบผ่านเลยสักวิชา คะแนนต่ำสุดในห้อง ครูถึงขั้นเชิญพ่อแม่มาคุย และเพื่อนๆก็ล้อเขาว่า ไอ้เป๋อสอบแป๊ก แต่ไม่มีใครรู้ว่า เป๋อไม่ได้ขี้เกียจ เขาแค่เข้าใจโจทย์จากผีเท่านั้นเอง ทุกคืนหลังเลิกเรียน เป๋อจะนั่งที่โต๊ะเรียนคนเดียวในห้องมืดๆ แล้วพูดคนเดียวเหมือนบ้า แต่จริงๆ แล้ว เขากำลังเรียนพิเศษกับครูผี วิญญาณอดีตครูใหญ่วิชาเลข ที่เคยหายตัวไปปริศนาเมื่อ 20 ปีก่อน ครูผีใจดีมาก สอนละเอียด แถมยังรู้ข้อสอบล่วงหน้า เป๋อเริ่มทำข้อสอบได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนสอบปลายภาคครั้งสุดท้าย เป๋อได้ที่1ของห้อง ทุกคนตกใจ คิดว่าเขาโกง พาไปสอบใหม่ต่อหน้าครูใหญ่ เขาก็ยังทำได้ แต่หักมุมยิ่งกว่านั้น วันประกาศผล เป๋อหายตัวไป ทิ้งไว้แค่โน้ตว่า ขอบคุณทุกคน ตอนนี้ผมไปสอนต่อในโลกวิญญาณบ้างแล้วครับ